ได้ไหมได้ไหมได้ไหมมาลุ้นกันลุ้นกันจะจับได้หรือเปล่า โอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้เอาจับโอ้ยโอ้ยเจ็บมือจับมือมันดีโอ้ยโอ้ยเลือดอาบเลยทุกคน
คลิปนี้บอลก็จะพาทุกคนไปย่ำกั้ง ดูสันหลังมังกร กินอาหารทะเลอร่อยๆ กับวิวสวยๆ ที่นี่ฮะ ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี บ้านบากันเคย จังหวัดสตูล
ตรงนี้นะฮะเป็นรีสอร์ทนะครับบ้านบากันเคยนะฮะเป็นโฮมสเตย์นะครับก็มาพักกับชาวบ้านนี่แหละฮะแต่เป็นวิสาหกิจชุมชนทำกันแบบรีสอร์ทนะครับแล้วก็เงียบสงบนะฮะแล้วก็เป็นจุดที่เราจะขึ้นเรือนะครับไปดูสันหลังมังกร ซึ่งก่อนจะขึ้นเรือเดี๋ยวเราต้องกินข้าวก่อน ซึ่งกะนะฮะแปลว่าพี่สาวนะครับเขากำลังทำอาหารให้เราทานเป็นมื้อเที่ยงนะเมนูอะไรเดี๋ยวเราบุกครัวเลยนะโอ้ยนี่มาถึงนี่หอมน้ำพริกเลยนะเนี่ยอุ้ยปลาอะไรนี่ตัวใหญ่เลยนี่
ปลากระพงค่ะ
เหงือกแดงแบบนี้คือของสดนะ และอันนี้อะไรฮะกำลังต้มอยู่ฮะ
กั้งค่ะ
ว้าวอยู่ใกล้ท้องทะเล เป็นไงฮะหิวกันบ้างแล้วยังฮะตอนนี้คือไม่ไหวแล้วนะในห้องนี้คือหอมมากอ่ะทุกคนอาหารมาแล้วนะ อันนี้ก็คืออภินันทนาการจากการมาพักที่นี่ฮะรีสอร์ทชุมชนบ้านบากันเคยนะหมึกไข่นะฮะแล้วก็อันนี้ฮะที่อยากจะ present เลยก็คือแกงตอแมะฮะทุกคน ซึ่งอันนี้นะฮะเป็นปลานะครับที่สดๆนะฮะเก็บมาจากทะเลเมื่อเช้าเลยนะ มาแกงผสมผสานกับเครื่องเทศที่เดิมทีนะเป็นสไตล์ของมาเลเซีย เข้มข้นอร่อย มันจะให้กลิ่นความรู้สึกนะ เหมือนแกงเครื่องเทศที่มาเลเซียเลยฮะทุกคนแต่รสชาติจะไม่ได้จัดจ้านถึงขนาดนั้นอร่อยกำลังพอดีคล้ายๆ กับแกงกะหรี่หน่อยๆนะ แต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะทุกคนต้องมาลองด้วยตัวเองนะ อันนี้ฮะบอกเลยได้ว่าเด็ดมาก อีกชื่อหนึ่งของเขานะก็คือแกงสองพี่น้องนะฮะส่วนเมนูอื่นก็ทุกอย่างคือสดหมด ไม่ว่าจะเป็นกุ้งนะ เป็นกั้งทอดกระเทียมนะฮะแล้วก็นี่ฮะเป็นปูนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยในการมาชุมชนบากันเคยเคยที่แปลว่ากะปิก็ต้องมีน้ำพริกกะปิด้วยครับผม มาที่นี่ต้องสั่งฮะ แกงตอแมะอ่ะทุกคนอิ่มแล้วก็ไปฮะพร้อมจะลุยทะเลแหวกสันหลังมังกรนะขึ้นเรือนะที่นี่ครับผม ชุมชนนะฮะบ้านบากันเคยครับผมอ่าไปกับทางเดินสวยงาม อ่าพี่คนขับเรือนะ มาสตาร์ทพร้อมแล้วแล้วเราก็มีแขกรับเชิญนะทุกคนเมื่อกี้กินข้าวเสร็จเราไปคุยกับเขาแล้วนี่ฮะสวัสดีครับคุณโอปอ
สวัสดีค่ะพี่บอล
ว่าว่ามาได้ยังไงเนี่ยมาคนเดียวเลยผู้หญิงลุยเดียว
แอบหนีมาเที่ยวอยากจะไปเที่ยวสันหลังมังกรซะหน่อย
อ่ะ ดีฮะดีจะได้มาช่วยเราประหยัดค่าเรืออีกครึ่งหนึ่งนะหารกันฮะอ่ะไปคุณโอปอไปดูกันดีกว่าว่าสันหลังมังกรนะแห่งที่นี่นะครับจังหวัดสตูลจะสวยงามแค่ไหนลุย
ค่ะ ค่ะ
และเกาะแรกที่เรามาถึงก็คือเกาะหินเหล็ก ซึ่งหินบนเกาะนี้เนี่ยมีลักษณะเหมือนถูกเหล็กครอบไว้ เป็นการรังสรรค์จากธรรมชาติที่ unseen มากๆครับ
อ๋อดำๆนี่นะดำๆอันนี้นะอันนี้นะอ๋อเป็นลายอ๋อเอ้าแล้วทำไมมันตะแกรงมันมาอยู่ตรงนี้นะ
อ่าน่าดู
อ๋อมันมาผสมกันเหรอ
เหล็กที่มนุษย์สร้างนะ นี่คือธรรมชาติ
อ๋อ ธรรมชาติสร้าง
เกาะหินเหล็กเนี่ยยังมีอีกชื่อหนึ่งนะที่เรียกว่าเกาะกวางนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยมีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วยนะฮะ
วู้ฮู้ ที่เห็นด้านฝั่งนั้นก็คือเกาะหลัง กาวีประเทศมาเลเซีย วู้ฮู้ ไปไปลุยกันต่อ
เกาะต่อไปก็คือเกาะหัวมันครับ เราจะเห็นวิถีชีวิตของชาวประมงที่ใช้ที่นี่เป็นที่พัก จนกว่าจะเสร็จภารกิจแล้วค่อยกลับเข้าฝั่งฮะ
จอดปืดอ้าวโอ้โหเทียบและแล้วเราก็มาถึงแล้วคุณโอปอ ทะเลแหวกสันหลังมังกรวู้ฮู้นี่แหละทุกคนคือความ unseen นะและที่นี่นะครับบากันเคยนะ Amazing มากครับทุกคนและตอนนี้เราเลือกเวลาในช่วงที่น้ำมันลดและตรงนี้ฮะคืออยู่ตรงกลางทะเลเลยนะตรงนั้นก็เกาะนะตรงนั้นก็เกาะนะห่างไกลตามนี้ทุกคนเดี๋ยวเราขอพักนะเก็บบรรยากาศชิลๆถ่ายรูปนะให้คุ้มค่านะครับกับการนั่งเรือมาชมตรงนี้นะไฮไลท์แห่งจังหวัดสตูลที่นี่ทะเลแหวกสันหลังมังกรครับผม วู้ฮู้อ่ะหนูทุกคนเขา
อันนี้ขนมอะไรอะคะ
เขาตั้งวงปิกนิกกันแล้ว
ขนมโกโด
อ๋อ
หนูเรา
กล้วยนะครับ
โอเค
เดินไปดู
พี่บอลคะมาทานขนมพื้นพื้นบ้านกันค่ะ
โอเคพื้นบ้านไม่พอพื้นสันหลังมังกรเฮ้ยอันนี้ขนมอะไรฮะเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ขนมโกโด
อันนี้เรียกกระเดาะนะแต่อันนี้ขนมจาก
โกโด ขนมจาก
มันเป็นผสมแป้งเหรอฮะ
ผสมแป้งและกล้วย
อ๋อกล้วยอยู่ข้างในใช่ไหมฮะอ่ะว่าแล้วก็มากินขนมกอเดาะ
ขนมโกโด
อ๋อฮะอันนี้นะฮะทุกคนอ่าคล้ายๆอ่าแป้งนะฮะทอดด้านในเป็นกล้วยเดี๋ยวมาชิมดูว่าอร่อยไหม
กาแฟโลโกปี้
อืมข้างในเนี่ยฮะมันนิ่มแล้วก็มันหอมกลิ่นกล้วยมากเลยครับทุกอย่างก็ทำกันในท้องถิ่นนะชุมชนก็ทำกันนะให้นักท่องเที่ยวก็ได้เอามากินกันในระหว่างชมวิวอะไรเงี้ยนะ หวานกำลังพอดีทุกคนไม่ได้หวานมากแล้วก็แป้งนิ่ม
มันผสมมะพร้าวอ่อนด้วย
อืมอ่ะแล้วเดี๋ยวว่ากันฮะยังมีจุดต่อไปเห็นว่ามีสปาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าจะสปาอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันฮะตอนนี้ขอปิกนิกกับบรรยากาศฟินๆนะบนกลางสันหลังมังกรก่อนแล้วกันครับผม โอเคฮะจากจุดปิกนิกอ๋อ เดาไม่ยากเลยทุกคนหาดทรายดำ
ใช่เลย
เนี่ยฮะพอลุกขึ้นมานะทุกคนจะเห็นความดำของหาดทรายนะถึงแม้จะไม่ได้ดำทั้งผืนดำทั้งแปลงนะแต่ว่าก็มีความดำอยู่หลายจุดนะเป็นหย่อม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 นะมันดำโดยธรรมชาติโดยเม็ดทรายเลยใช่ไหม
ธรรมชาติเลยครับ เม็ดทรายที่ละเอียดนะครับ
อ๋อดำเป็นเม็ดเป็นอย่างนี้เลยอุ้ยละเอียดมาก
ใช่ ละเอียดยิบเลยเนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่คือที่ว่าสปาใช่ไหมพี่
ใช่ถูอย่างนี้นะครับ
อ๋อฮะฮะฮะ
ถูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว
เรามาสาธิตให้ดูนะว่า
ใช่ตาติ๊กให้ดู
สปาเนี่ยฮะเขามานวดกันแบบนี้แหละมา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 ทำสปาแล้วเขาสามารถถูได้ทั้งตัวแล้วเดี๋ยวเขาก็กระโดดน้ำได้เลยก็นี่แหละฮะทุกคนอีกความ
บอกบอกมันว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
unseen Amazing ของแหล่งท่องเที่ยวในย่านนี้นะเอาเป็นว่าบอลกับคุณโอปอนะขอเล่นทรายดำตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเนี่ยฮะเวิ้งว้างกว้างไกลใหญ่โตมหาศาลมากฮะโดยเฉพาะตอนที่น้ำลดนะอีกหนึ่งที่ unseen นะของจังหวัดสตูลครับผมพี่ไก่จุดต่อไปเราไปไหนพี่
นะครับเราไปที่เด็กย่ำกั้ง
อ๋อไปย่ำกั้ง
ไปดูไอ้ใช่ไปดูกั้งในรูแล้วก็ย่ำให้มันออกมา
วิธีที่เขาหากั้งกันนะไปดูกันนะว่าการย่ำกั้งยังไงครับผมเนี่ยอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองไปเลยวู้ฮู้โอเคทุกคนมาแล้วเราก็ต้อง ลองลงไปหาด้วยตัวเองดูนะเนี่ยฮะเขาก็จะย่ำกั้งตรงนี้นะเป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นนะแฉแดมเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราพร้อมที่จะไปเรียนรู้วิถีชีวิตนะมาแล้วมันก็ต้องเอาให้สุดนะอ่าโอเคลุยมันเป็นเหมือนกับโคลนทุกคนอ่าแล้วทีนี้วิธีหานี่พี่ชื่ออะไรครับพี่
อาจารย์ครับ
อ่าแล้วนี่เวลาหานี่เราดูยังไงว่ากั้งมันอยู่ตรงไหน
มันเป็นเป็นรูครับรูมันกลมเหมือนแก้ว
ไหนไหนไหนเจอแล้วพี่
นี่ครับ
อ๋ออ๋อนี่รูกั้งนะ
ครับมันมีสองรูอันนี้รูใหญ่นี่รูออก
อ๋อ อ๋อรูเข้าแล้วรูออกเอาต้องถ้าเจอสองรูแบบนี้แสดงว่าเป็นรูกั้ง
นี่รู ครับ นี่ ครับครับ
อ่ะพี่ลองสาธิตการจับให้ผมดูหน่อย อ่ะอ๋ออ๋อย่ำตรงนี้นะ
ต้องย่ำ
อ๋อต้องย่ำลงข้างในอ๋อแล้วมันก็น้ำจะผุดขึ้นมาอีกอันนึงบุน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 เลยได้ไหมได้ไหมได้ไหมมาลุ้นกันลุ้นกันจะจับได้หรือเปล่า โอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้เอาจับโอ้ยโอ้ยเจ็บมือจับมือมันดีดโอ้ยโอ้ยเลือดอาบเลยทุกคนโอ้ยมันดีดมันดีดอ๋อมันต้องมีโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสู้มันสู้ว้าวสู้สู้โอ้โอ้ยจับได้โอ้ยเทคนิคนะนี่ฮะตัวร้ายนะครับสุดยอดสุดยอดกว่าจะได้แต่ละตัวนะไม่ใช่ง่ายเลยนะมาให้พวกเรากินนี่แหละฮะอาหารทะเลถึงแพงนะสนับสนุนชาวบ้านสนับสนุนชุมชนนะมาตรงนี้คุณไม่ต้องจับเองก็ได้นะแต่ถ้าอยากห้าวอยากลองสู้กับกั้งดูก็มาจับเองก็ได้อ่ะตามนั้นทุกคนเดี๋ยวกลับไปเจอบนฝั่งบ๊ายบายก็กลับมาถึงที่พักนะอย่างประทับใจนะเป็นไงสนุกไหมวันนี้
ใช่ค่ะพี่บอลสนุกมากเลยค่ะวันนี้
โอ้ยขอบคุณมากนะที่มาเติมเต็มทริปให้สนุกมากขึ้นอีก
เช่นกันค่ะพี่บอล
ถ้าไปคนเดียวก็เหงาๆนะโอ้
ค่ะ
นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเราต้องส่งคุณโอปอนะฮะกลับกรุงเทพ
ใช่แล้ว
นะฮะกลับไปเป็นผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
หลังจากหมดเด็กหนึ่งวันอ่าขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพยินดีที่ได้รู้จักนะอ่าส่วนของเรานะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับกิจกรรมที่ชุมชนหมู่บ้านบากันเคยแห่งนี้นะยังมีอีกนะครับจะมารอดูว่าพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมอะไรสนุกแค่ไหนเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ
น้องบอลมื้อเช้ามาแล้วค่ะ
ครับ โอ้จัดเต็มเลยมานะฮะท้องถิ่นก็ต้องยนวิถีชีวิตนะครับอันนี้ก็เป็นเมนูที่ไม่คิดไม่คาดว่าจะได้กินมาก่อนนะอันนี้นะซูชิปลาแห้งครับทุกคนเนี่ยฮะมีแผ่นสาหร่ายนะฮะแล้วก็เหมือนจะมีข้าวเหนียวนะฮะแล้วปลาแห้งนะครับประกบข้างบนนะ อืมอร่อยทุกคนแล้วอันนี้นะทุกคนกระตุปัดข้างในก็จะเป็นอ่าข้าวเหนียว นะฮะแล้วก็ห่อมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วฮะแล้วก็จะนี่ครับสอดไส้ด้วยอ่าถั่วเขียวนะฮะเล็กๆนี่ครับผม อร่อยนะฮะยิ่งถ้าแบบบางทีบางคนชอบนะจิ้มกับน้ำตาลนะน้ำตาลทรายก็จะเพิ่มรสชาติหวานเข้าไปได้อีก
แล้วถ้ามาถึงบากันเคยเนี่ย ชื่อที่แปลว่าแหล่งทำกะปิ แล้วไม่ไปดูกะปิเนี่ย ก็กลัวว่าจะมาไม่ถึงนะฮะ
สวัสดีครับขออนุญาตมาดูทำกะปิหน่อยได้ไหมครับผม ตรงนี้ก็เป็นโรงงานทำเคยทำกะปิเลย
ใช่ครับ
อันนี้คือขั้นตอนคือพี่ไปเอามาจากทะเลแล้ว
ใช่ครับ มาจากทะเลเลยแล้วก็มาบดแล้วก็ตากครับ
เคยนี่มันก็จะเป็นกุ้งประเภทหนึ่งแต่มันจะตัวเล็กกว่ากุ้งปกตินี่ก็คือเอามาบดแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ผมจับได้ไหมพี่
จับได้ครับอันนี้ทำเป็นกุ้งหวานครับ
อ๋อนี่นี่ อ๋อไอ้ไอ้นี่สำหรับกุ้งหวาน
ใช่ครับ เป็นตัวตัวอยู่ครับ
อันนี้คือสำหรับทำกุ้งหวาน
แล้วก็อันนี้ทำเป็นกุ้งเนียนครับ
อ๋อกุ้งเนียนก็คือสำหรับทำเป็นกะปิแกง
ใช่ใช่ใช่
นี่แหละฮะเราได้มาถึงบากันเคยแล้วนะมาถึงทั้งทีเราก็ต้องมาดูวิธีการขั้นตอนการผลิตกะปิที่เอาไปผัดเอาไปตำน้ำพริกนะเอาไปใส่เครื่องแกงเอาไปใส่แกงต่างๆ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณครับ
อ่าทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โฮมสเตย์นะฮะอ่าขอบคุณมากนะที่ให้ความรู้ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะหลังจากที่เราไปดูขั้นตอนการทำกะปิมาเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราก็เตรียมเดินทางต่อนะก็มาล่ำลากะ
ค่ะ
อ่า
และก็ก็มีของมอบมาให้น้องบอล
อ๋อฮะ
เป็นมันกุ้งและก็กะปิค่ะ
อ่า อ๋อโอเคฮะเราไปดูขั้นตอนการทำกะปิมาแล้วก็ต้องได้กะปินะฮะเป็นที่ระลึก
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วแพคเกจจิ้งคือสวยงามดีงามมากแล้วมันกุ้งอันนี้ฮะก็เอาไว้ผสมอาหาร
ค่ะ
ผมได้ยินมาว่าที่เนี่ยมีฉายาว่ามันกุ้งสะดุ้งกระเพาะ
ค่ะ
นะฮะอร่อยกันขนาดนั้นเนี่ยแล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้หมวกตุดงค่ะ
อ๋อสารมาจากใบจากอันนี้เลยเหรอฮะ
จ้ะ
อ๋อผมเห็นอาติดอยู่หน้าห้องพักเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ด้วย
คนที่นี้ค่ะ
อ่านี่ครับหมวกตุดงนะฮะเราก็ได้รับเป็นของที่ระลึกแล้วนอกจากกะปิที่นี่ยังมีการทำกุ้งแห้งด้วยถ้าใครมานะมาเที่ยวชุมชนนะครับเนี่ยฮะมีผลิตภัณฑ์ชุมชนอยู่ตั้งอยู่สนับสนุนอุดหนุนชุมชนได้นะเพราะว่าหามาจากทะเลที่อยู่ข้างหลังเรานี่เลยนะครับของแท้ของดีนะที่ชุมชนแล้วเรายังได้ช่วยสืบสานอาชีพสืบสานวัฒนธรรมให้ชุมชนด้วยอ่ะก็ประมาณนี้แหละฮะทุกคนสำหรับแหล่งท่องเที่ยวของที่นี่นะฮะชุมชนบ้านบากันเคยทั้งสันหลังมังกรที่สวยงาม
จ้ะ จ้ะ
ความเป็นธรรมชาตินะอาหารวัฒนธรรมดีๆรอต้อนรับทุกคนอยู่ส่วนบอลเดี๋ยวผมจะต้องไปที่อีกชุมชนหนึ่งที่จังหวัดนราธิวาสอ่าไว้รอติดตามขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะรวมทั้งกรมการพัฒนาชุมชนนะดำเนินการผ่าน DHOPE ที่ช่วยสนับสนุนชุมชนนะฮะให้ได้ทำกิจกรรมนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาลงมือทำผ่านโปรแกรมแชมป์ถึงสิบโปรแกรมเลยทีเดียวนะที่ผ่านมาที่เราได้ทำยังมีอีกเยอะเนาะจริงๆทุกอย่างที่บอลผ่านมานี่นักท่องเที่ยวสามารถทำได้ด้วยอ่าตามนั้นนะทุกคนสุดท้ายก็ฝากไว้นะออกไปใช้ชีวิตได้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย